ໂດຍ ສະบายดีอ้าย ອ້າຍຊື່ຫຍັງเนาะ
ຊື່ລຽງ.
ອ້າຍລຽງเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่บ้านใดครับอ้าย
ບ້ານທ່າເດື່ອ ສິນຫອມ.
บ้านท่าเดื่อสินหอม เมือง
ເມືອງປາກງື່ມ.
เมืองปากงึมเนาะ
ເຈົ້າ.
โอเค มื้อนี้เฮาจะใช้คู่หูเวอร์แพนนี่กับทุเรียนจักปีจักเดือนครับนี่
เดือนหนึ่ง
โอ้แม่นบ่
ลงดินแล้วเดือนหนึ่ง
เอาลงดินในเดือนหนึ่งเนาะเป็นทุเรียนน้อยเนาะ ติดต่อคู่หูเวอร์แพนมาจากนั่นแล้วก็จะมาลองมื้อนี้เป็นฉีดเทื่อแรกเลยเนาะอ้ายเนาะ
ເຈົ້າ.
เจ้ามื้อนี้วันที่15กุมภาเนาะ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
มื้อฉีดเทื่อแรกหาแนวตัดหาแนวตัด <laughs> ครับหาแนวตัดเบิ่งก่อนเนาะ อันนี้เป็นสวนทุเรียนเนาะนะครับสวนทุเรียนเล็กนะครับ อยู่ที่เมืองปากงึมนะครับสปป.ลาวนะครับเป็นทุเรียน เพิ่งปลูกนะครับเพิ่งลงดินได้1เดือนนะครับก็จะเอาคู่หูเวอร์แพนนะครับมาใช้ นะครับกับทุเรียนเล็กนี้นะครับ ครับตอนนี้ที่สปป.ลาวเริ่มมีการปลูกทุเรียนเยอะ แล้วนะครับในส่วนของท่าแขกนะครับในส่วนของวังเวียง นะครับเมืองต่างๆเริ่มมีการปลูกทุเรียนส่วนมากก็จะเป็นทางภาคใต้นะครับของสปป.ลาวนะครับที่มีการเริ่มปลูก นะครับทุเรียนนะครับ ก็ดูนะครับวันนี้วันที่15กุมภาพันธ์66นะครับนี่คือ สภาพก่อนฉีดนะครับ คู่เวอร์แพน ครับแล้วตอนนี้กำลังใส่ตัว ไคโตซานนะครับ แบบน้ำของคู่หูเวอร์แพน
ยาก
<laughs> มือใหม่มือใหม่ <laughs> มือใหม่
มือใหม่มือใหม่ยังบ่เคย
<laughs> ยังไม่ได้ใช้เวอร์แพนครั้งแรก
อันนี้
อันนี้ครึ่งฝาเลยครับครับ โอเคครึ่งฝาต่อน้ำ20ลิตร ครับ แล้วก็ เวอร์แพนนะครับ 1ช้อน ต่อน้ำ20ลิตรเนาะ ทำการฉีดพ่นได้เลย ตอนนี้ก็เวลา9 นาฬิกาเนาะ9 โมง อากาศกำลังดี เหมาะกับการใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ครับ โอเคผสมละเขย่านิดนึงครับ ได้ละอ้าวขึ้นหลังเลย
ไม่ต้องปิดมา
<laughs> ฮะ
มันเป็นอย่างที่
บ่ต้องปิดก็ได้บ่ต้องปิดครับบ่ต้องปิดของเราไม่มีเคมี
ถุงมือ มีเคมี
ครับไม่ต้องปิดเกษตรกรมั่นใจเลยว่าคู่หูเราเนี่ย ไม่มีเคมีนะครับไม่ต้องปิดปากปิดจมูกนะครับ ไปแล้วครับ กี่ไร่ครับนี่ทั้งหมดนี่
ตัวนี้มัน12 ไร่มั้ง
12 ไร่เนาะ
จะปลูกครึ่งเดียว
ปลูกครึ่งเดียวปลูกแค่6 ไร่
ตอนนี้หากันลงครึ่งเดียว
ปลูกแค่เอ็กต้าหนึ่ง เอาเลยครับ เน้นใบเลยครับ